อีพวกนายสองคนน่ะปล่อยฉันออกไปสิฉันจะตอบแทนให้อย่างงามเลยนะ
นี่พวกแกจับไททันคอกแมนไปไว้ที่ไหน
ฉันไม่บอกแกหรอกนะทุย
นั่นสินะ ถ้าไม่บอกก็เตรียมตัวไว้แล้วกัน
ฮะอะไรนะอะไรนะ
มาดูกันว่าระหว่างไฟกับนายใครจะทนได้นานกว่ากัน ดูเหมือนว่าไฟจะทนได้นานกว่านายนะใช้ไม่ได้เลยกลับมานี่ เอาละคราวนี้จะบอกผมได้หรือยังล่ะว่านายจับไปไว้ที่ไหน
ไปบอกว่าไปบอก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 
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะโดนไฟเผายังไงล่ะเอาละพอละ กลับมานี่ ฉันจะถามนายครั้งสุดท้ายนะว่านายจับไททันคอกแมนไปไว้ที่ไหน
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วบอกก็ได้โอเคโอเคฉันขีดมาเรื่องละ
พูดดีๆไม่ชอบชอบให้พูดด้วยไฟใช่ไหมล่ะ
ที่นี่ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ไปดูคนอื่นทำงานดีกว่าฮะ
เอาแค่นี้ก็จบเรื่อง
แล้วเหรอบอส
เสร็จแล้วล่ะหมดประโยชน์ก็เผาทิ้งซะเลยแล้วกันนะเอาล่ะได้ความคืบหน้ายังไงบ้างล่ะ
ตอนนี้กระผมกำลังหาตำแหน่งของไททันคอกแมนอยู่ขอรับอ๋อพวกสกิบิดี้บุกเมืองขอรับ
รายงานสถานการณ์ปัจจุบัน ตอนนี้ Skibidi ได้ทำการบุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาล่ะ มาให้เฉือนซะดีๆสิคุณหัวก้องแมน <laughs>
โย่ ถ้าไม่อยากจะเจ็บตูดก็ถอยไปเดี๋ยวนี้นะ ฮะเกมชัยนะ ลองรักษาน้ำใจเท่านั้นแหละนะนายยิงฉันไม่เข้าเลยด้วยซ้ำ อย่าให้ฉันต้องเอาจริงนะบอกไว้ก่อนนะเอ้ย อะไรเนี่ยปรสิตอย่างนั้นเหรอตายซะเถอะนี่ ไอ้กระจอกกันจริงๆเหรอ อะไรกันน่ะศัตรูตัวใหม่อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเย็นจะขยี้ให้แหลกคือเลยฮะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ศัตรูครับ เป็นพันธมิตรของเราเอง ไม่ใช่ศัตรูครับ สวัสดีครับ พวกผม Drill Man ยินดีที่รู้จักเลยครับ
ผมคอกแมนครับ
จับมือจับมือจับมือ เอาล่ะพวกนาย เรียกพี่ใหญ่ขึ้นมาได้แล้วล่ะ พี่ใหญ่พี่ใหญ่มาเร็วพี่ใหญ่พี่ใหญ่มาเร็ว
โอ้ยทางขึ้นมันอยู่ทางไหนเนี่ยทางขึ้นมันอยู่ไหน โอ้ย
โปรดเตรียมตัวสำหรับภารกิจต่อไป ภารกิจกู้ภัย
ภารกิจกู้ภัยอย่างนั้นเหรอคงไม่ช่วยท่านคอกแมนกับท่านคาเมล่าแมนสินะ งั้นฉันไปเตรียมตัวก่อนละกัน
โอ้ยเนาะทำบ้านเมืองไปสเละเลย คราวนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเก็บกวาดกันยาวๆ